สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับติงลี่อีกเช่นเคยนะครับผมเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปที่ติงลี่จะลงนะครับโชว์รูมติงลี่หาไม่ยากครับผมติดกับฮกกี่นะครับผมอยู่ตรงข้ามกับโรตัสนางรองนะวันนี้ติงลี่จะพามารีวิวเจ้ารุ่นนี้เลยนะครับมีลูกค้าถามเข้ามาเยอะนะครับว่าตัว ราคาที่ประหยัดที่สุดเนี่ยของ Mu-X เนี่ยนะครับมันราคาเท่าไหร่แล้วก็รูปโฉมเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ตัวเป็นๆนะครับมาลงที่โชว์รูมนางรองนะครับตัวนี้นะครับต้องบอกไว้เกิดก่อนนะครับเป็นราคาเริ่มต้นนะครับราคาอยู่ที่ 1,109,000 บาทนะครับรุ่นนี้มีสีเดียวนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับตัวที่จอดอยู่ด้านหน้านี้เองนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันครับผม ด้านหน้าตัวนี้นะครับผมคือไฟนี่ให้มาเต็มมากครับผมไฟนี่จะเหมือนตัวท็อปเลยนะครับระบบไฟหน้านะครับ แต่รุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับผมนะครับกระจังหน้าเนี่ยนะครับจะเป็น สีดำเงานะครับตัวนี้ก็สวยนะครับทันสมัยนะครับ ก็คือกลมกลืนกับตัวนี้มากนะครับผมนะครับตัวนี้ นี่ครับสวยครับด้านหน้าก็สวยนะครับถึงราคาตัวนี้ประหยัดมากครับแล้วก็ได้เป็นรถอเนกประสงค์นะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้4ประตูนะครับราคาก็ใกล้เคียงนะครับแต่ว่าได้เป็นตัว PPV ตัวนี้เข้ามาเลยนะครับ ตัวล้อเนี่ยครับจะเป็นล้อขอบ17นะครับตัวนี้นะครับยางบิสโตน นะครับ <laughs> ตัวทีนะเป็นล้อขอบ17นะครับผมนะครับเนี่ยครับรูปโฉม คือสวยครับสวยมากครับราคาประหยัดด้วยนะครับแต่ว่าไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยนะครับจะอยู่ตรงแก้มนะครับแล้วก็ตัวกระจก มองหลังกระจกข้างเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ เพื่อที่จะรับกับด้านหน้านะครับ มีสีเดียวนะครับตัวนี้มีสีเดียวอันนี้ติงลี่แต่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วลูกค้าพร้อมที่จะรับละวันนี้เลิกดีนะครับ ส่วนไฟท้ายเนี่ยครับดูครับดูไฟท้ายนี่สวยมากครับผมคือจริงๆนะครับมันสไตล์มันเหมือนแบบตัวท็อปเลยนะครับไฟท้ายอะครับไฟท้ายตัวนี้ก็เป็นแบบ LED นะครับผมตัวนี้สีแดงๆตัวนี้นะครับ เดี๋ยวติงลี่พาไปดูใกล้ๆครับ เนี่ยนะครับตัวนี้ไฟตัวนี้สวยมากครับผมก็ คือภาพรวมจริงๆมันก็ไม่ได้หนีตัวท็อปเท่าไหร่เลยนะครับแต่ว่าได้ราคาที่ประหยัด แล้วก็อเนกประสงค์คุ้มค่านะครับกับการจ่ายเงินของเราไป 1,109,000 บาทนะครับ เดี๋ยวต้องรีให้ดูนะครับผมว่าเวลาเปิดฝาท้ายเนี่ยมันจะเป็นระบบไฟฟ้าหรือเปล่านะครับเหมือนตัวท็อปหรือเปล่านะครับ นะครับตัวนี้นะครับผม เห็นไหมฮะตัวนี้มันจะไม่ใช่ระบบ ตัว เหมือน ไฟฟ้าเหมือนตัวท็อปนะครับตัวนี้จะเป็น manual นะครับยกขึ้นนะครับผมนี่นะครับ ให้ดูกันชัดๆเจนๆไปเลยครับผมจะได้ตัดสินใจถูกนะครับผมนี่ครับกว้างมากครับรุ่นนี้กว้างมากครับผม นะครับ เดี๋ยวนี้เอาลงแป๊บนึงนะครับ นะครับเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับถ้าเป็น MU-X รุ่นก่อนนะครับจะไม่มีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้นะครับผมตัวนี้มีติดมาให้ด้วยนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากครับผมคุ้มค่ามากครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับผม นะครับในส่วน ตอน2นะครับตอน3นะครับ นี่ครับก็คือด้านในจะเป็นโทนสีดำหมดเลยนะครับผมโทนสีดำหมดเลยนะครับตัวนี้จะเป็นหุ้มบุหุ้มผ้านะครับดูสไตล์ มีสไตล์หรูหรานะครับนี่นะครับ คือกว้างขวางมากครับแล้วก็ราคาประหยัดมากตัวนี้มีแอร์หลังเหมือนกันนะครับผมลูกค้าที่ถามเข้ามานะครับแล้วก็มีตัวจ่ายไฟให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ชาร์จแบตชาร์จอะไรได้ด้วยนะครับ ขยับมาในส่วนด้านหน้านะครับผมด้านหน้าเนี่ยนะครับคอนโซลหน้าเนี่ยเขาจะเป็นบุหุ้มหนังมาให้นะครับก็โอเคนะครับสวยมากนะครับ กุญแจเขาจะเป็นกุญแจแบบไขนะครับรุ่นนี้นะครับแบบไขนะครับดูให้ชัดๆเลยครับผมนี่นะครับ หน้าจอก็เชื่อมต่อ USB Bluetooth ได้นะครับผม สำหรับลูกค้าอยากติดกล้องหลังนะครับทางเราก็มีติดครับผมรับติดให้ด้วยนะครับจากศูนย์ออกไปเลยนะครับ นี่คือที่พิเศษนะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมนะครับแล้วก็ ตัวเบรกมือก็จะเป็นเบรกไฟฟ้าเหมือนกันนะครับมีออโต้โฮมด้วยนะครับแล้วก็มีระบบพวก ESC TCS พวกกันถนนลื่นต่างๆนะครับกันโคลงนะครับเวลาเลี้ยวนะครับ แล้วก็มีระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันด้วยนะครับส่วนแอร์จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะวันนี้ก็ถือว่าดูเต็มใน รอบคันแล้วนะครับทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับส่วนลูกค้านะครับท่านไหนที่สนใจนะครับ อยากดูรถนะครับก็เข้ามาสอบถามได้ที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขานางรองนะครับหรือนะครับโทรหาติงลี่ก็ได้ครับเบอร์โทร 084-730-6841 นะครับโทร 084-730-6841 นะครับแล้วก็นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ